พี่น้อง เดี๋ยวโดนด่าลืมเสียง บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นพลพระพรัง
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เยี่ยมยุทธภูมิสงคราม
ใจ
เออเพลงนี้ค่อยตื่น
ว่ากูฝันกลับไปแล้ว
ทำไม
อ่ะ มา เปิดปากเยอะหน่อยนะครับ หาอะไรลูก
ไม่
แหม ด้วย เป็นวันนี้ที่ดูยูฟูอะ
อาทิตย์นี้อยู่กับพี่ครับ
คิดว่าเป็นบัวโน่
เอาเมื่อกี้ไมค์หนีไปไหนล่ะพี่อ๊อฟมาไป
เออ หมดไปแล้ว
ไอ้พี่บอย
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นปนพระพังคำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม
เข้าปากมากเลย
วะ
มีนายจันหนวดเขี้ยวรับบือนามชวนพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสาลาลาพิงโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทางน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจต้นข้าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์
เมืองสิงห์
ทั้งเจ็ดครั้งรบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเกรงจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตูมตามปืนไทยแตกเลือดจะด้ามเพราะพึ่งรอเมื่อวันซืนว่ากรุงศรีมิให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันบางระจันวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง อ้าวแล้ว แล้ว เพื่อของเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
เดี๋ยว original คือบ้านเมืองกูเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย กูช่วยพี่แอนขายคาราบาวแดงดีกว่า เป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพาเด็ดศึกในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ เกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีกแปดเดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันนี่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันนี่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
บางอยากให้แบบว่า เดี๋ยวนะขอคำแรกก่อนคือตอนเนี้ยร้องมันไม่ได้แย่แต่มันเหมือนที่ครูบิ๊กบอกร้องแล้วมันขึ้นจมูกแล้วมันก็แบนหมดเลย
เออออฟระวังเรื่องขึ้นจมูกนะ
บางบางระจันบางระจันบางระจัน บางระจันลองดิ บาง
บางระจันบางระจันบางระจัน
เออนี่ตัวจานที่วีคแรกที่ครูออฟที่ครูบิ๊กบอกออฟจำได้ปะ
บางระจัน บางระจัน
บางระจันจัน
ออฟอย่ารีบติดมาหนูเร็วอ่ะ
บางระจันบางระจันบางระจัน
บางระจันบางระจันบางระจัน
สามคน
ไปก่อนไปก่อนทยอยทยอยบางระจันทำไม
บางระจันบางระจันบางระจัน
อืมดี
จัน
แล้วคราวนี้ลองลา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 
ลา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 
คือตอนนี้ออฟร้องนะออฟต้องเกร็งช่วงท้องเลยออฟจะช่วยออฟได้ เอาใหม่ ลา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 
ลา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 
ลา ลา บางระจัน
บางระจันบางระจันบางระจัน
เออ เอาใหม่แล้วคำนี้ร้องมา
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางคำฉ่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม
ดีมาก
มีนายจันหนวดเขี้ยวรับมือนามชวนพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
เอาใหม่บางระจันใหม่
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่น
บางระจันบางระจัน
บางระจัน
หล่อเลย
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพรามฉ่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม
เห็นไหมบางระจันเน้นตรงไหนบ้าง
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพรามฉ่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม
บางระจันคืนพระจันทร์
งามเด่นปนพร่างพรางคำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม
ไปเยอะมีนายจัน
มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามชวนพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
เขี้ยวระบือนาม
มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนาม ทำไมไม่ขาตั้งไม้มันเบี้ยวอะลูก
โอ้ย
ทำไม
มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามชวนพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
หาความ
หาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติ
นิมนต์พระ
นิมนต์พระอาจารย์ธรรม
นิมนต์พระ
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสาลาลาทิ้งโบสถ์
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติ
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติ
ต่อ ผมรู้กัน
ใช่ไหมเนี่ย
เพลงยุทธภูมิสงคราม ระบือนาม
เขาเปลี่ยนเมโลดี้ครับ
ตรงนี้พี่พี่อ๊อฟ
ระบือนาม
ระบือนามระบือนามแต่ระบือนามแล้วก็ได้ไหม
มันมันเลยมันเลยเพี้ยนเพราะว่าชนพวกที่ต่อเนี่ยมันมัน
มีนายจันหนวดเขี้ยวระ
ทวงถาม
มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนาม
มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามชวนพวกขึ้นทวงถาม
นามชวน
นามชวนพวกชวน
มีมีนายจันหนวดเขี้ยว
ชวน มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนาม
มีนายจันหนวด
เขี้ยวระบือนามชวนพวกขึ้นทวงถาม
ชวนพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
ใช่
ชวนพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
เน้นหน่อยไทย
เป็นไทย เป็นไทย
นิม
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติ
นิมนต์พระ
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสาลาลาทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อก้อนทัพพม่าทางน้อยใหญ่ที่คมเห
หวังต่อก้อน
หวังต่อก้อน
เอาต่อ
หวังต่อก้อนทัพพม่าทางน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง
หายใจตรงนี้นะเพราะหญิงเราจะได้ต่อได้
หวังต่อก้อนทัพพม่าทางน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง ง
เออมันจะได้เก๋ๆตรงหญิงอ่ะ
บาง
บาง
บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์
แบ่งลมดี
ทั้งเจ็ดครั้งรบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน
เจ็ดครั้งรบพม่าจนล้มกลิ้ง
ทำไม
กลิ้ง
กลิ้ง
ทั้งเจ็ดครั้งอ่ะสิ
ทั้งเจ็ดครั้งรบพม่า รบพม่าจนล้มกลิ้ง
บางระ
ทั้งเจ็ดครั้งรบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตูมตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะพึ่งรอเมืองวังซืน
ตรงนี้เก๋มากเลยไหมเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันจำไม่ได้ละ
เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตูมตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะพึ่งรอเมื่อวันซืน
เมื่อวัน
เมื่อวันซืน
ร้องลมเดียวยาวเลยเหรอ แบ่งมา
เอา
เอาปืนอีกทีลูก
เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตูมตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะพึ่งรอเมื่อวันซืน
ซืน ซืน
ซืน ก็กรุงศรีมิให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน
ก็กรุงศรี
ก็กรุงศรี
เป็นตัวสีเนี่ย
ผู้การเสียงหมด
เริ่มแล้วอ่ะ
สี
อุ้ยดีดีที่ลดมาหนึ่งที
มี
ถ้าไม่ลด
ให้เขาหยิบยืมปืน
กรุงศรี
ก็กรุงศรี
เอาใหม่
ตรงนี้โน้ตออฟ
เอาปืนเอามาใหม่ปืนใหญ่
กรุงศรี
ฮะ
ก็กรุงศรี กรุงศรี
ก็กรุงศรี
ก็กรุงศรี
ก็กรุงศรีมิให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน
หยิบยืมปืนหยิบยืม
ปืนปืน
คำว่ายืม
หยิบยืมหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน
บางระจัน
บางระจัน
ไม่มีแล้วอ่ะ
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เพ็ญเดือนสิบ
เพ็ญเดือนสิบสอง เพ็ญเดือนสิบสอง
เพ็ญเดือนสิบสอง
บางระจัน
บางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เดือนสิบสอง
เพ็ญเดือนสิบสอง
เดือน
เพ็ญเดือนสิบสอง
เดือน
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 เพ็ญเดือน เพ็ญเดือนสิบสอง
สอง
สอเสือออก
สอง
สอง
ต่อ อันนี้ไม่ซีเรียส
ไอ้ไอ้ตรงนี้เมื่อกี้ออฟเวลาร้องจริงออฟต้องแบบมั่นใจร้องอ่ะเหมือนเมื่อกี้อายอ่ะเวลาร้องนะ
อันไหนที่พูดอ่ะ
ใช่
เพื่อนฮะ
เพื่อพ้องเพื่อนเพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา
ร้องต้องไม่ให้รู้สึกว่ามันเขิน
ไม่เขินเลย
ฟ้าพัด
จะสู้จริง
เออไม่เอา
แม้ตัวตาย
เสียงแบบ
เอาใหม่
แข็งนะครับ
ๆเอาเสียงลูกเอง
เพื่อ เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา
เออ
เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
เปิดปากให้เยอะ
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า เพื่อบ้านเมือง
ไม่เอาแล้ว
หมด
ไม่เอาแล้ว
ต้องพูดสูงขนาดนี้เหรอ
แต่มันแต่ถ้าสูงแล้วมันพีคมากเลยนะพี่
เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายหยดสุดท้ายหยดสุดท้าย
ยาวไปเลยอ่ะ
ก็ original เขามีขำ
หยดสุดท้ายหยดสุดท้าย
ออฟจะออฟอยากรู้ว่าถ้าถ้าขำแล้ว ถ้าขำไปด้วย
แล้วเดี๋ยวคนขำอ่ะ
เออมัน
อย่าเดี๋ยวคนขำนะ
แรง
สุดท้าย
พอจริงๆคือร้องให้ได้ feel แล้วไม่ต้องยอดสุดท้ายอะไรถ้าหัวเราะมาด้วยมันมันเดี๋ยวคน
ฮ่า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 
หัวเราะฮ่าฮ่า
หยดสุดท้าย
อะไรเงี้ยเหรอ
สุดท้ายฮ่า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 
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วป่ะ
ไม่เอา
ลืมลืมไปครับเอาใหม่เพื่อกลัวเสียงหมดเลย ไม่ใช่กลัวครูการนะกลัวเราจะเสียงหมดครูการเสียงหมด
เพื่อพ้องเพื่อน
เอาตอนนี้เลย
กูจะสู้หลังชนฝาเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือด
เสียงสูงไป
หยดสุดท้าย
ออฟวางเสียงสูง
เออต้องแบบเรื่องของเพื่อนเลยอ่ะ
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา
ต่ำลงมาได้ไหมคะ
เพื่อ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 
เพื่อพ้องเพื่อน
เออ
เพื่อพ้องเพื่อน
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา
เออ
เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าใจกล้า
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า
เพื่อบ้าน
เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้
จนสิ้นเลือด
จนสิ้นเลือด
หยดสุดท้ายหยดสุดท้าย
หยดสุดท้าย
ถ้าขึ้นมาประโยคแรกสูงอะประโยคที่สองลงมาหน่อย
มันยิ่งสูง
อ่ะอีกที
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะ
มันก็จะขึ้น
ใช่
สู้หลังชนฝา
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ออฟมันมีวิธีอย่างนี้ออฟดูนะว่าวิธีวางคำของเขาว่าอันนี้อันแรกใช่ป่ะนี่คือเบาสุดของเพื่อนเนี่ยคือขั้นแรกเลยอาจจะสู้ให้หลังชนฝาแต่พอลูกเมียเนี่ยจะสู้เท่าที่ใจกล้ายังมีแต่พอมาพี่น้องคือเลือดเดียวกันแล้วสู้ทั้งแรงเท่าที่มีหมดแต่ท้ายสุดสูงที่สุดคือภาพเป็นบ้านเมืองสู้จนตัวตาย
เป็น step เลย
เขาจะมันบิ้ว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 แล้วต้องเชื่อจริงว่าอันสุดท้ายนี่คือคือเฮือกสุดท้ายจริงยอมตายเพื่อบ้านเมืองเพราะมันบิ้วอัพเท่าทำบีบเท่ากันไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงแต่ครูหมายถึงแรงและความตั้งใจที่จะพูดออกมา
อืม ใช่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 
ว่าเรายอมตายเพราะไม่งั้นนะเพลงนี้มันจะขาดวิญญาณไปเลยเพราะมันกำลังพูดถึงบางระจันที่ที่แพ้ไปแล้วแต่เขาสู้จนตัวตายแม้ว่าเขาจะแพ้ก่อนที่จะถึงวัน
สี่วัด
โอเค
สี่วัดก็สี่หกแปดสิบอย่างเงี้ยค่อยๆดึงมา
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า
สุดอีก
เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
โอเคนะ
ดีแต่แบ่งดีๆเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายแบ่งได้
เลือดกับหยด
หยดสุดท้าย
อะ
ไม่เลือดเลือดกับหยดออฟแบบให้มัน
อืม นี่ไงเลือดกันอยู่นี่เนี่ย
จนสิ้นเลือดแล้วหยุดยัง
เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดแล้วก็หยดสุดท้าย
จน สู้
เหมือนเราเน้นสามคำสุดท้าย
อืมใช่
นี่ไงแบ่งถ้าเกิดเราร้องยาวเลยตายแล้วแบ่งว่าหยดสุดท้ายง่ายกว่า
แล้ว แล้วคำสามคำนั้นไม่แรงด้วย
อ่ะลองเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดดิ
เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายฮ่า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 
อ่ะเอาใหม่เที่ยวต่อ เริ่มจากต้นเลยปะ ไม่ปวดหัว พอได้ดมนะ
จอจานสักครั้ง เรียบ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นปนกลางความฉ่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวรับมือน้ำชวนพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทยนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสาลาลาทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทางน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเขตรางรบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะพึ่งรอเมื่อวันซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
และ
คอรัสน่ะคราวที่แล้วไม่ได้ยินเลย
เพื่อผองเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา
คอรัส ไม่
คนลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
เบามาก
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
กูจะสู้จนสิ้นเลือดต้องติดกันเนาะ
เออ กูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย เป็นปี เป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพาเด็กศึกในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ เกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีกแปดเดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เมื่
อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน
เพ็ญเดือน
เพ็ญเดือนสิบสอ
เพ็ญ
ง
บางบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวัน
กลัวแรงมันไม่พอ
เพ็ญเพ็ญเดือนสิบสอง
ใช้แรงเยอะมาก
จะพอแบบนี้
ออฟแรงพอไหม
ฮะ
พอไหมแรงเหนื่อยมากไหม
เอาเข้าไป
ต้องหาวิธีเสริมแรงครูกลัวออฟไม่แรงไม่ถึงตอนจบเพลงเพราะว่า จริงๆแล้วท่อนเนี่ยครูอยากให้ได้มากกว่านี้อีกมันคือคำปฏิญาณเลยนะของคนที่พร้อมจะไปตาย
อยากให้เน้นกว่านี้
ท่อนนี้
ไม่อาจ
ใช่ไหม
เลยอ่ะท่อนนี้เลยอ่ะ
ยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน
มันคือพอพูดเสร็จแล้วกระโดดปุ้มแล้วโดนยิงตายได้เลยอ่ะ
เพ็ญเดือน สิบสอ
คือทั้งเพลงเนี่ยมันกำลังวาดภาพ
ง
โอ้ย
วันที่โลกโอ้ยนั่นมากจริงมากหวะ
โอ้ ยไม่ครับ แต่ถ้าทำได้ก็เก๋นะ
อืม
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจอยู่อยู่ถึงไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเพ็ญเดือนสิบสองไม่ถึง
คุณกำลังหาให้มันตกแบบ งามๆหน่อย สูงไหม
เดี๋ยวมันก็สิบสอง เอาไหมครับไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา เพ็ญเดือนสิบสอง
สิบสอง
อ๋อ
แต่ที่ที่ครูบอก
เดี๋ยว
โอเคแล้วเรื่องนี้
เพลงนี้โอเคนะครูการชอบเลยนะ
โอเคขึ้น
ดีขึ้น
เพราะเพลงนี้เขาบอกว่าแบ่งลมยากโคตรเลยนะมัน
คุณฝันว่าไงนะให้มันบิวขึ้นอีก
ไม่ที่บอกว่า
แบบ
ติดกันหมด
แรงมันต้องเยอะกว่านี้ตอนที่เราเขียนว่าแรงมันจะไม่
ร้องท่อนเดียวลมเดียวตลอดเลยนะ
ใช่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 
พอ แล้วที่บอกว่าตรงนี้สำคัญที่สุดมันคือคำปฏิญาณของคนที่กำลังจะกระโดดไปตายอ่ะเพราะฉะนั้นมัน
ไม่มีตรงไหนจะรักหายใจได้เลย
อืม
ต้องหนักแน่นมากแล้วมันต้องบิวขึ้นเรื่อยๆไม่งั้นมันจะไปต่อไม่ได้
เมื่อกี้กูกันว่าเราร้องช่วงนี้ยังไม่พอไม่แรง
คนที่
ใช
พอ
พร้อมส่ละเลือด
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้
คือออฟวาด วาดรูปได้แล้วทำยังไงที่การร้องของออฟจะวาดภาพได้ทั้งหมดเห็นทีละตัว
เป็นลูกเมียกูจะสู้
เห็น setting ก่อนเลยว่ามีพระจันทร์มีฝนตกลงมาในสงครามยังไงแล้วปื้นจ้าแล้วตัวละครแต่ละตัวออกมาเพื่อทำอะไรทำอะไรแล้วทั้งเพลงนี่มันบิวมากขึ้นมากขึ้นไม่มี
ใจกล้า เพื่อรัก
drop เลยนะ มันเหมือนกับค่อยๆเริ่มค่อยๆแล้วปุ้ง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 จนตายหมดแต่ตายไปก็ไม่เสียใจแม้จะตายในเดือนเจ็ดแต่ถึงไม่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองไม่เป็นไรได้ทำเต็มที่แล้ว คนละอารมณ์เลย
ยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอ
ไอ้ท่อนเนี้ยไอ้พูดอีกทีนี้
ง
เพื่อของเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา
ถูกต้องแบบว่าเปิดอีกอะเพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝามันต้องแบบเปิดเปิดเพียงที่
เพื่อลูกเมีย เพื่อของเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดเพื่อพี่น้อง
ตอนเนี้ยยังเพื่อพี่น้องมันต้องออกมา
มันพยายามเลียนแบบพี่แอดใช่ไหม
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า
ไม่ต้องเลียนแบบก็ได้นะไม่ต้องเลียนแบบพี่แอดก็ได้นะคือคือนึกว่า
ไม่ต้องไปเลียนแบบพี่แอด เออ
จะร้องให้พุ่งออกมา
สำเนียงที่พูดออกมา
จะให้มันเสียงมัน
ใช่เสียงให้พุ่ง
ระวังเสียงหมดหมดหมด
เพื่อของเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝาไปกันได้
เออ
ที่แบบออฟพูดอะแต่ว่าปฏิญาณว่าเพื่อเพื่อนผมจะสู้หลังชนฝา
เลยอ่ะ อ่ะสิ
อ่ะ
เพื่อของเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า
เข้า
เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือด หยดสุดท้าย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 
อย่าเบรก
ประเทศไทย
เนี่ย
อย่าเบรกถ้าเบรกตรงนั้นไม่
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล่ะ
ท้ายปล่อยเลย
เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
หยดสุดท้าย
ให้
โย่
รู้สึกจะโหลกเลยอ่ะสูงเออ
เหมือนออฟบอกว่า เพื่อบ้านเมืองเนี่ย
จะสู้ตายมาสูงมากเลยนะ
ออฟจะสู้
ผมผมเป็นผมผมเล่น
สิ้นเลือดคือเลือดหยดสุดท้ายมันกำลังจะออกมาจริงๆนั่นอ่ะออฟถึงจะพูดได้ว่าจนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
ข้างหลังมัน ไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน
แล้วมันพร้อมกับลมหายใจที่จะหมดพอดีมันน่าช่วยอย่างมากแกขึ้น
สิบสอ ง
แต่แกถึงอ่ะฉันไม่ถึง
หูนี่
สิบสอง
อ่ะ
ต่อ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 
ไม่ต้องไม่ต้องไม่อายหรอก
คุณบิ๊กหมายถึงไม่เคย
คอจะแตก
โกรธถึง
แหม
โอ๊ย เราพักก่อน
ไม่อาจยืนอยู่ถึงวัน
เอาพักก่อน
ดีแล้ว
ถึงคนเดือนสิบ
พอแล้วก็ไม่ต้องพยายาม
ไม่ต้องพยายามไปสร้างสรรค์โดยแหบไม่มี
สอง
นะนะมันมันมีอีกวิธีนึงเดี๋ยวค่อยหา
ไปตามไปตามน้องแมลงหน่อย
สิบสอง
เหลือสามคน
ออฟแต่ออฟต้องร้องแบบเมื่อกี้เลยนะที่เมื่อกี้ครูการบอกให้เน้นแบบแล้วบางระจันบางระจัน
ขายอยู่ที่เดียวครับ
เออตุ้มตามดีมากเลยชอบ
เพลง เพลงนี้ขายอยู่ที่เดียว
ดีเนาะ
ชอบชอบเลยครับ
ฝึกอยู่ที่เดียวครับ
เพ็ญเดือน
ตามมาเอ๊ะ
โอ้ เตรียมนอน
สอง
เสื้อเหลืองมาเลย ทาหน้าขาวมาก
เพ็ญเดือนสิบสอง
นี่ตกกระด้งแป้งมาเหรอ
จบตรงนี้ยังได้นะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะ
บางระจันบางระจันบางระจันนี่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสอง
ไม่ออก ให้ครูขวัญทำให้ดูแล้วเห็นภาพ
สอง สอง สอง
พออยู่ก็ต้องทำให้ยาว
บอย
ไอ้รอเวนนี่คือการเคยไปร้องออกงานใช่ไหม
จริงๆนะพี่การจบ
จริง
ฉันก็เคยเกือบตาย
ตัวนี้
เอาเป็นชุดนอนแล้วนะ
ๆกระแดะเปลี่ยนคีย์
เหลือใครมั้งนะ
ไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญ
โอ้ยนอนแล้ว
เหลือสามคน
สิบสองจบตัวนี้ยังได้เลย
บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เออเปลี่ยนเป็นคู่นี้
ออฟเรียกออฟดีกว่า
เอ้ยออฟมาดิออฟ
เรียกออฟมาดิ
เป็นเดือน
นี่เสียงก็ไม่ค่อยดี
สิบสอง
มันน่าจะพีคกว่า
เป็นเดือนสิบสองสิบสองสิบสอง
ได้ไหมลูก เดี๋ยวนะ
ออฟจบตัวนี้อ่ะบางระจันบางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
แล้วใครจะช่วยผมส่งให้ครับใคร